สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนีบุญมาก ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประจำอยู่ที่รพสตบ้านดาวดึงส์ตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีรพสตของเรานะคะ เป็นรพสตขนาดเล็ก รับผิดชอบ2หมู่บ้านนะคะ มีประชากรในเขตรับผิดชอบ 1,560 คนนะคะ นอกเหนือจากงานที่เป็นประจำของเราแล้วนะคะ เรายังได้รับโอกาสหรือว่าสนับสนุนจาก บริษัทเสริมสุขจำกัดนะคะ ส่งมอบคนพิการมาให้ทำงานกับเราจำนวน1รายนะคะ ขอให้คุณสุชาติแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อสุชาติ สีสำลีครับ ก็พิการทางด้านการเคลื่อนไหวครับ ประสบอุบัติเหตุมาก็ตก20 ปีแล้วครับเนี่ย นี่ก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานอยู่จุดนี้ครับที่รพสตบ้านดาวดึงส์
ก่อนที่คุณสุชาติจะมาทำงานที่รพสตบ้านดาวดึงส์ คุณสุชาติทำอะไรมาก่อนคะ
คือช่วงนั้นก็อยู่บ้านนะครับ ก็คือรับจ้างทั่วไปอะ ทำงานทั่วไปแล้วก็งาน มีงานก่อสร้างอะไรเงี้ยผมก็เคยทำก็ทำอยู่ครับ
แล้วรายได้เพียงพอไหมคะ
ก็ คือตรงนี้งาน ก็คือจะไม่มีมันไม่ยาวไม่มีทุกวันนะครับนานๆมีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ฝนตกฟ้าร้องนี่ก็ไม่มีงานเลย
ก็คือไม่มีงานไม่ได้ทำอะไร
แล้วหลังจากที่คุณสุชาติได้รับโอกาสจ้างงานที่รพสตดาวดึงส์มาทำงานที่รพสตดาวดึงส์แล้ว
ก็จะอยู่บ้าน
คุณสุชาติความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ ก็โอเคครับคือ ยินดีมากเลยครับคือชีวิต ในครอบครัวเลยก็ดูดีขึ้นเลยครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเลยครับดีขึ้นเลยครับ
ที่ว่าดีขึ้นน่ะ ยกตัวอย่างหน่อยสิคะ ได้ข่าวว่าลูกคนโตอ่ะก็เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับตรงนี้ก็ได้คือตรงนี้แหละครับก็คือว่าก็มีเงินมีทองส่งให้ลูกเรียน
งานที่ทางรพสตมอบหมายให้คุณสุชาติไปทำนะคะ
ให้ลูกคน
โดยส่วนมากเลยนะคะ ก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบรพสตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าหรือว่ารดน้ำต้นไม้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ซึ่งคุณสุชาติก็ทำได้ดีมากนะคะ นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการให้คุณสุชาตินะคะ ไปรับบัตรประชาชนและสมุดที่อสม.เขามาวัดความดันผู้พิการไว้ เพื่อมารพสตนะคะ ให้คีย์ข้อมูลแล้วก็คีย์ยาออกมา พอตอนเย็นก่อนกลับบ้านนะคะ ตอนกลับบ้านนะคะ ก็จะนำยาที่ได้นะคะ ไปมอบให้กับคนพิการ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้พิการอีกทางหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานใกล้เคียง เช่นเทศบาล โรงเรียนนะคะ เพื่อว่านำส่งมอบหนังสือให้กับทางเทศบาล หรือทางโรงเรียนทั้งแก่งจอและดาวดึงส์นะคะ นอกแล้วก็ยังมีการเยี่ยมบ้านร่วมกับเจ้าหน้าที่ ในกรณีที่ว่าเจ้าหน้าที่ผู้หญิงออกเยี่ยมบ้านเพียงลำพังนะคะ ก็สุชาติก็จะไปด้วยนะคะ ถือกระเป๋า สำหรับงานอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ว่าสุชาติก็ทำได้ดีนะคะ เป็นในกรณีประชาสัมพันธ์ให้กับรพสต ในกรณีที่มี ประชาชนทั่วไปสอบถามมานะคะ สุชาติก็มีหน้าที่ตอบคำถาม แล้วก็ คำนึงถึงภาพพจน์ของรพสต สำหรับทางรพสตนะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ เรามองว่าสุชาติเป็นคนตั้งใจทำงานดีนะคะ มีความตั้งใจขยันขันแข็งนะคะ และมีน้ำใจช่วยเหลือทุกงานค่ะ โดยภาพรวมนะคะ ตั้งแต่สุชาติเข้ามาทำงานนะคะ ก็ทำให้เกิดคุณค่ากับทางรพสตมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็สวยงามทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่เนี่ยเหมือนชื่นตาชื่นใจนะคะ และอย่างหนึ่งเรื่องงานนะคะ สุชาติก็สามารถปฏิบัติงานได้ดีนะคะ เรื่องปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านก็ดีนะคะ แบบนี้ทำให้รพสตของเรานะคะ ในภาพพจน์ของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็ดูดี นะคะ สำหรับท้ายที่สุดนะคะ ก็อยากจะให้สุชาตินะคะกล่าวอะไร กับบริษัทเสริมสุขที่ให้โอกาสคุณสุชาติเข้ามาทำงานค่ะ
ตรงนี้ก็ต้อง ก็ขอบคุณบริษัทเสริมสุขจำกัดนี้นะครับ ที่ได้ จัด ส่งให้ผู้พิการได้มีงานทำกัน
เหมือนให้โอกาสเรานะคะ
แล้วเป็นอย่าง ครับก็อย่างผมก็ได้มาทำงานอยู่ตรงรพสตบ้านดาวดึงส์เนี่ยครับ ก็รู้สึกขอบคุณบริษัทเสริมสุขเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ